หาเขียด
กลางคืน
เออ
ทำอะไรบ้างครับ
ก็ออกใส่หนูหากบดักรอบ ยังไม่ได้กินแล้วมากลางวันงัวควาย
อ๋อ
โอ้ทำขนาดนี้แล้วอะ
ไม่รู้จะพูดแล้วเนาะ
ไม่รู้จะพูดแล้ว
ไม่มีคำพูดแล้วแหละ
เขานอนกันสบายกลางคืนออกหาหนูนะ
อ่า
กลับมาบ้านเขานอนกันเงียบดับไปไอเราเดิน ห้าหกทุ่ม
อื
ตีหนึ่งได้นอน
ม อืมอืม ถ้าพูดจริงๆเนาะก็ไม่ได้อยากไปอย่างนั้นเนาะใช่ไหม
อืม
อยากนอนกับเขาใช่ไหม
อยากอยากพักผ่อนเนาะเราอายุ ป่านนี้แล้วเนาะ
อืม
ถ้าเราไม่หาก็ไม่มีอะไรกิน
ครับผมพวกนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันแหละถ้าบอกว่ามากับลมกับน้ำค้างนะอ่า เขาได้บอกไหมไอ้เกี่ยวไหมที่เราปล่อยวัวเช้าๆให้ไปกินเนี่ย
อืมมันมีมีเกี่ยวแต่เขาไม่ได้บอกหรอก
ไม่ต้องลากไปหรอกไม่มีใครแย่ง
เออมัน
เออ
อื
อ้า
อ้าเคี้ยวสิลูก
ม
เจ็บปากมัน
อืม เนี่ยผู้ชมครับดูนะฮะ เนี่ยมันกินเนี่ยเห็นปากมันนะ
ปากสั่นลิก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 เลย
ปากสั่นนะแต่ว่าพยายามที่จะกินอยู่นะ อ่า
เมื่อวานยังกินได้อยู่เลยวันนี้ไม่ได้เลย
อ่า วันนี้ไม่ได้เลย อ้าปากได้นิดเดียวเนาะ
อืม
หญ้าแค่หนึ่งชิ้นยังกินไม่ได้นะผู้ชมครับดู อ้าวมันก็สู้เหมือนกันเว้ย เคี้ยวไม่ได้นะอืม
กรอกยาอีกไหม
เป็นกันหลายพื้นที่เลยนะตา
อืม
ท้อไหม
พอแล้วนี่ เริ่ม เริ่มท้อแล้ว โอ้ยทำอะไรก็มีแต่
ปัญหา
ปัญหา
อุปสรรค
อุปสรรคเยอะข้าวปลาเหมือนกัน หมด
เป็นไงทำนาปีนี้ขาดทุนไหม
อาจยับเยินเลยแล้ว ทำนา
คนจนคือคนทำนาอันนี้เรื่องจริงเนาะทั้งนั้น
ใช่ ไม่ทำก็ เอามันก็ทำนาก็ยังได้กินมั่งข้าวเนาะ
อืมดีกว่าซื้อเขา
ได้สีกินดีกว่าซื้อเขา
อืม
ก็นาตัวเองด้วย
ครับผม
ก็ไม่ได้เช่าเขา
อืมอืม
ก็ทำทำไป ทำนาน้อยอาศัยเลี้ยงวัวก็วัวก็มา ล้มเจ็บอีก
อืม
ไม่รู้จะทำอะไรแล้วจนปัญญาแล้ว
ไม่ใช่ว่าคนจนจะไม่ดิ้นนะเขาดิ้นเขาสู้หน้าดู
ดิ้น ดิ้นรนทั้งทุกอย่าง
อ่าไม่ใช่ว่าคนจนเนี่ยเขาจะงอมืองอเท้านะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะ
เออ
สู้กันหมดทุกคนนะตา
สู้กับทุกคนแหละ
อ่าแต่ทางที่สู้มันมันไม่สามารถที่ทำให้รวยได้เนาะ
ใช่
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
อ่าเราเลี้ยงวัวเราทำนาน่ะมันไม่ใช่หนทางที่จะ ทำให้ชาวบ้านรวยได้เนี่ย
เออ
มันมีแต่ทรงกับซุดนะผมว่านะ
ลงกระสุด
อืม
ให้มันกินดู มันกินไหม
เพราะว่ามันไม่ได้กินทั้งวันนะ
มันมันไม่ได้กินหญ้าเลยเนาะ
อ่าอันนี้คุณตาลองตัดเนเปียให้ดูนะว่ามันจะกินหรือเปล่านะผู้ชมครับ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ตาแดงเคยเจอโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยมาก่อนไหม
เนี่ยเพิ่งเจอเนี่ย
ครั้งแรกเลยเหรอ
อืม ตั้งแต่เลี้ยงมา
อ่า
ตั้งแต่เลี้ยงมา
อืม แป๊บหนึ่งครับผู้ชมครับ อ่าเอาหญ้ามามันก็รู้สึกมันอยากกินนะตาแดง
มันยาก็เลย
อืม อันขวามือก็พยายามที่จะกินนะผู้ชมครับ แต่ว่าน้ำลายเขาฟูปากนะไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะ ส่วนตัวที่ท้องนะ กินได้นะ เพราะว่าน้ำลายไม่ฟูปากนะ อ่า ยังกินได้ปกติ
อันนี้มันเป็นลงขา
อ่า เป็นที่ขาตัวนี้ไม่ได้เป็นที่ปากเนาะ อืม ส่วนในตัวเล็กเนี่ย เป็นที่ปาก
นี่ปาก
อ่า ไม่ลุกเลย มัน เป็นแบบนี้กี่วันแล้วเนี่ยตัวเล็กนี่ หรือเพิ่งเป็นวันนี้ ไม่สดชื่นอ่ะ
เป็นมา สามวันเข้าสามวันนี้นี่ห้าวัน
อื ม ครับผม
ทีนี้มันเป็นก่อน
กินสิแพ้ กินปลาลูก
มันพยายามที่จะกินอยู่ครับ แต่มันนั่นน่ะมันเจ็บปากเนาะ
เจ็บ
อ่า อ้าปากไม่ได้ผู้ชมครับ เห็นได้ชัดเจนเลยเนี่ย พยายามจะอ้าปากอยู่ แต่อ้าไม่ได้
ไพ ลุกมาไพ นอนเอเปไม่ใช่ลุกไม่ไหวบอกคออีไพอ่ะ
ตาแดง ผมว่าตาแดงลองม้วนนะ ให้เป็นเล็กๆยัดใส่ปากมันดูสิ ผมว่าต้องทำงานต้องป้อนนะ ตาแดงเอาอ่อนๆมา เชื่อผมนี่ อ่า อ่อนๆอ่ะ ใบอ่อนๆอ่ะ ม้วนเลย แล้วก็ลองยัดปากมันดูสิ ผมว่ามันน่าจะกินได้นะทำอย่างนั้นอ่ะ อันนี้มันอ้าปากไม่ไหว เหมือนกับเราทำข้าวต้มในวัวน่ะ อ่า ม้วนใบอ่อนตา ผมว่ามันน่าจะกินได้นะ อ่า ม้วนม้วนอ่ะ มันอ้าปากไม่ได้ มันอยากจะกินอยู่ อ่า ม้วนงั้นเลยครับ ตาลองม้วนดู อ่า ม้วน ลองแล้วป้อนดูสิ ได้ไหม ป้อนเข้าไปอ่ะ เออ
ฮอบฮอบแพ้ฮอบลูก
ได้ไหม
ฮอบ
อ่า
เป็นที่ขาพอคือได้เป็นที่ปากเนี่ย
อืม ไม่ได้หรอกตา มันอยากกินอยู่นะตา
อยากเลยมันเคยกินเนาะ กินมันเป็นวัวที่กินเก่งมาก
อืม เนี่ยเราก็สงสารตามเนาะอืม
อืม
แล้วท้องอยู่นะ
อ๋อท้องนี่เหรอตัวนี้
ท้อง
อืม
ท้องได้สามสี่เดือน
อืม
แพ้กินไปลูก
คนอยากกินแต่ไม่ได้กินนะ อ่า ไอตัวเล็กนี่ไม่ลุกเลยนะผู้ชมครับ ที่คอกผมก็เริ่มเป็นหนึ่งตัวแล้ว <laughs> เมื่อกี้เห็นแล้วเศร้าใจแล้ว วัคซีนเพิ่งได้มาวันนี้จะฉีดทันหรือเปล่าเนาะ
มันเป็นมันมากับลม
นี่ขนาดฉีดวัคซีนก่อนนะนะถ้าไม่ฉีดจะขนาดไหน
อ่าอ่า
มันมันมากับลมโรคเนี่ย
ใครบอกว่ามากับลม
เอออ้าเก่งลูกอ้าเออเออ
กรมปศุสัตว์เนี่ย
อ้าเออ
บอกว่ามากับลม
ปศุสัตว์เนี่ยอืมมันมากับลมมากับน้ำค้าง
อืม
มากับน้ำค้าง อ๋อ ผมว่าต่อให้อยู่ที่ไหนในโลกนี้น่าจะเป็นเหมือนกันแหละถ้าบอกว่ามากับลมกับน้ำค้างนะอ่า เขาได้บอกไหมไอ้เกี่ยวไหมที่เราปล่อยวัวเช้าๆให้ไปกินเนี่ย
อืมมันมีมีเกี่ยวแต่เขาไม่ได้บอกหรอก
ไม่ต้องลากไปหรอกไม่มีใครแย่ง
เออมัน
เออ
อื
อ้า
อ้าเคี้ยวสิลูก
ม
เจ็บปากมัน
อืม เนี่ยผู้ชมครับดูนะฮะ เนี่ยมันกินเนี่ยเห็นปากมันนะ
ปากสั่นลิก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 เลย
ปากสั่นนะแต่ว่าพยายามที่จะกินอยู่นะ อ่า
เมื่อวานยังกินได้อยู่เลยวันนี้ไม่ได้เลย
อ่า วันนี้ไม่ได้เลย อ้าปากได้นิดเดียวเนาะ
อืม
หญ้าแค่หนึ่งชิ้นยังกินไม่ได้นะผู้ชมครับดู อ้าวมันก็สู้เหมือนกันเว้ย เคี้ยวไม่ได้นะอืม
กรอกยาอีกไหม เออ
บุ๊บบุ๊บ เออบุ๊บ
ตอนนี้ไล่วัวกินหญ้า <laughs> ผู้ชมครับ
บุ๊บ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 
อ่า
ไปกินยาดูดิ นั่นน่ะกินกับตาน่ะขาหลังอ่อน
อืม
ผมว่าถ้าวัวยิ่งนอนยิ่งสุดนะ
ใช่
อ่า มันต้องให้ลูกกินหญ้ากินอะไรนะ อืมโอ้ตัวนี้กินได้เป็นลำเลยตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วแหละน่าจะสบายแล้วตัวนี้ อ่า
มันท้องด้วยนะ
แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะตานะ
นะ
ไม่ได้ฉีดยงฉีดยาไม่ทำอะไรเลยนะ
ฉีดฉีดก่อน
อืม
ฉีดแล้วสามเข็ม แก้เสพกับอะไร
อ๋อฉีดเหมือนกันใช่ไหม
แก้ไข้เออแล้วก็บำรุง
ตอนที่เป็นนี่นะ
มันเป็นขาเจ็บเห็นวันแรกเลยนะ
ก็ก็ฉีดเลย
ฉีดเลยโทรให้หมอมาฉีดเลย
อ๋อ
อันนี้เห็นก็วันแรกก็โทรเลยเช้าโทรเลยเห็นเมื่อคืนนี่นะ
อืม ครับผม ฉีดสามตัว บำรุง
แก้เสพ
แก้อักเสบ
แก้ไข้
แก้ไข้นะ ตัดอีกตา เอาให้หมดเลย
อ๋อ
มีความหวังอยู่ถ้ามันกินได้ขนาดนี้นะ เศร้าใจเลยเนาะผมว่าเนาะ วัวก็ท้องอีกอืม
สงสารเขาเนาะเลี้ยงเขามา
ผมว่าคนเลี้ยงก็สู้เต็มที่นะตานะ รักษาวิ่งหาหอบหายาทำทุกอย่างเลยนะผมว่านะ
อืม เลี้ยงมาเนาะเลี้ยงมากับมือมันเป็นอะไรไปเราก็สงสาร
อืม แต่ว่าคุณตาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะ
ไม่เคยตั้งแต่เลี้ยงวัวมา สี่สิบปีนะ
เพิ่งเจอครั้งแรกเลยนะปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะเห็นกับตาแล้วทีนี้
เออ นั่นแหละ
น่ากลัวไหมตาคิดว่า
โอ้น่ากลัวนะโลกนี้มามาไม่เห็น ไม่เห็นตัว
อืม
ถ้ามาเป็นตัวก็จะได้ฉากันหรอก
<laughs> ระหว่างปากเปื่อยเท้าเปื่อยกับ lumpy skin ตาว่าอันไหน น่ากลัวกัน
ลำปีไปกินถ้าเกิดครั้งนึงตายเลยอ่ะ
อืม
ลูกก็ตายไปตัวไงลำปี
ที่คอกนะ
นี่รุ่นเนี้ย
อ่าอ่า
แค่จับแค่วันเดียวเอง
อืมครับผมแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยโรค
เห็นเลย
lumpy skin เนี่ยเราไม่รู้มันเป็นโรคอะไรเนาะ
เออ
เราก็ทำไปทั่วเหมือนกันนะ
มันมากับมือมันมากับ พวกแมลงนะ
ครับผม
พวกยุงพวกนำโรค
อืมอืม
โอ้ยาก หาเขียด
กลางคืน
เออ
ทำอะไรบ้างครับ
ก็ออกใส่หนูหากบดักรอบยังไม่ได้กินแล้วมากลางวันวัวควาย
อ๋อ
โอ้ทำขนาดนี้แล้วอะ
ไม่รู้จะพูดแล้วเนาะ
ไม่รู้จะพูดแล้ว
ไม่มีคำพูดแล้วแหละ
เขานอนกันสบายกลางคืนออกหาหนูนะ
อ่า
กลับมาบ้านเขานอนกันเงียบดับไปไอเราเดิน ห้าหกทุ่ม
อื
ตีหนึ่งได้นอน
ม อืมอืม ถ้าพูดจริงๆเนาะก็ไม่ได้อยากไปอย่างนั้นเนาะใช่ไหม
อืม
อยากนอนกับเขาใช่ไหม
อยากอยากพักผ่อนเนาะเราอายุ ป่านนี้แล้วเนาะ
อืม
ถ้าเราไม่หาก็ไม่มีอะไรกิน
ครับผม
แค่เงินเดือนสูงอายุแค่หกร้อยกว่าบาทหกร้อย
ไม่พอหรอก
มันไม่พอหรอกค่าน้ำค่าไฟมันก็หมดแล้ว
อืมอืม สู้ตั้งขนาดนี้นะ
เออ
เออไม่ใช่ว่าไม่สู้นะ
โอ้ยยาก
แล้วทุกวันนี้นะค่าเงินก็แพงเลยนะ
แพงนี่
ร้อยหนึ่งใช้
ร้อยนึงมีอะไรก๋วยเตี๋ยวก็หมดแล้ว จานหนึ่ง หกสิบ
จริงๆ ขนาดว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะ
เออ
เออใช้ชีวิตอยู่แต่ทุ่งนานะ ถ้าไปอยู่
ดีแล้วเรามีข้าว
อ่า
ทำนาได้ข้าวกิน
อืม
วัวเราไม่ทำนา รับจ้างเขาวันๆน่ะมันไม่พอหรอก ไม่มีนาทำเอาไปทำงานก่อสร้างวันละสามร้อยห้าสิบ
อืม ครับผม อ่า
ไหนค่าเอาเฉลี่ยค่ากับข้าวค่า ค่ากับข้าวค่าหลานไปเรียน
อืม
มันก็หมดแล้ว
ครับผม วันหนึ่งอย่างน้อยต้องได้เท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้เนี่ย
วันหนึ่งอย่างน้อยต้องได้วันละสี่ถึงห้าร้อยบาท
อยู่
มันพออยู่ได้
ทุ่ง อยู่ทุ่งนาแบบเรานะ
เออ
คิเรคิเรเลยนะ
พี่เลอ่ะ
โอ้ยโย
แล้วค่าใช้จ่ายมันมีทุก อย่างเนาะ
อืม
เรา แล้วเราอายุปานนี้เราไปทำงานรับจ้างอะไรเขาก็ไปไม่เอาเขาก็ไม่เอา
ครับผม
อายุหกสิบกว่าแล้วเขาไม่เอาแล้ว
มันก็เลี้ยงได้แต่วัวจริงๆแหละเนาะ
เออ
อ่าเลี้ยงวัวกับทำนา
ทำนา
ทำนาก็ขาดทุน อย่าบอกนะว่าขายข้าวหมดแล้วนี่
เหลือห้าหกสิบสอบมั้ง
เก็บไว้กิน ดีกว่าไปซื้อเขาหน้าตา
ที่นี่ไปซื้อเขา
ถ้าซื้อเขาก็หงายท้องแหละผมว่านะ
หายดิ โอ้ย
มีตัวไหนกินได้บ้างยังนี่
ยังเลยมั้งเนี่ยยืน
ผมว่าสองตัวนี้น่าจะยังนะ ถ้ากินได้มันน่าไม่ไม่เหลือแล้วแหละ
ไม่เหลือหรอก
อ่า แต่ว่าตัวนี้กินได้สบายนะผู้ชมครับ ต้องเอาเกลือใส่น้ำให้มันกินไหมผมว่านะ ต้องให้กินทางน้ำแทนอ่ะ ต้องเปลี่ยนสูตรอ่ะ รำอ่อนรำอะไรเงี้ย แสดงสำหรับตัวที่อ้าปากไม่ได้นะ
ที่เป็น เออ
นะ ผมว่าจะต้องเปลี่ยนแนวนะ
นี่เขาสั่งลำเข้าไปในลำอ่อนเนี่ย
อ่ารำอ่อนแล้วก็ผสมน้ำอ่ะ แล้วก็ใส่เกลือให้มันซดแทนอ่ะ อย่างนั้นนะผมว่านะ น่าจะดีนะ เพราะว่ามันเคี้ยวไม่ได้ไงตา อืม มันสู้กินอยู่นะ แต่ว่ามันกินไม่ได้ เย็นนี้ตาจัดการเลยเด้อ
อืม
เอารำ
เดี๋ยว
ผสมน้ำ
ต้องฉีดฆ่าเชื้อก่อน
อ๋อพ่นฆ่าเชื้อใช่ไหม
เดี๋ยวมืด เอาปศุสัตว์ขอมาแบบสัตว์
อ๋อ ขอยาจากปศุสัตว์มาแล้ว พ่นฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อในคอก
ในคอกนะ เขาห้ามฉีดตรงไหนบ้าง
ก็บริเวณคอกนี่ฉีดได้หมดเลย
อ่า ตัววัวฉีดได้ไหม
ไม่ไม่ได้
อ่า ผู้ชมครับ คาบหญ้าได้แล้วครับ อย่างนี้เจ้าของยิ้มออกแน่นอน
เออกินไว้
อ่า เฮ้ย กินแล้ว กินแล้ว อืม กินได้แล้วตา เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ผมว่าเอาอ่อนๆให้มันดีกว่าไหม ปลายๆอ่ะ อ่า เอาให้มันอ่ะ อย่าเอาลำต้นให้มันนะ
มันก็อ่อนเองมัน
อืม โอ้ ตัวเล็กไม่เตะต้องเลย ตัวเล็กกินไม่ได้เลย
มันมันคาบแล้วเราตะกี้เนี่ย มันปล่อย
อืม ครับผม ถ้าบด ตาว่าดีไหม
ก็วันนั้นก็บด
กินไหม
กินวันบดก็กิน
อ่า
แล้วนี่เรากลับมาไม่มีเวลาแล้วนะ
อ่า
มันมืด
ครับผม แต่ถ้าบดได้น่าจะดีนะ ผมว่าตัวเอง นะ
เออ
มันน่าจะกินนะ กินได้แต่ถ้าบดนะ เหมือนมันทำให้มันไม่ต้องอ้าปากมากนะ
ดูมันดูมันกินมัน
อืมอืม แต่ตัวแม่เนี่ยสบายใจแล้ว หายห่วงแล้ว แล้วไอ้สองตัวที่นู่นเป็นยังไงบ้างกิน
ยังไม่ได้ไปดูเลย
<laughs>
มาจากเมืองลงรถตุ๊บก็เข้าหาวัวก่อนแหละ
อ๋อ สัญชาตญาณนะ
เออ